เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เก้านาฬิกาแปดนาทีนายกรัฐมนตรีประชุมครม.พิจารณาขยายพรกฉุกเฉินคุมโควิดอีกหนึ่งเดือนขณะอเนกนำทีมวิจัยเข้าพบ เก้านาฬิกาสิบหกนาทีมนัญญายังกังวลหวั่นแบนสารพิษถูกล้มอีกหากพ้นจากตำแหน่งยอมรับยังมีความพยายามพลิกมติอยู่ตลอดเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีธนกรโต้จตุพรไม่มีใครดูแคลนม็อบวอนม็อบนำคำเตือนไตร่ตรองให้ดีอย่าจับจ้วงสถาบันยืนยันรัฐบาลไม่เตะถ่วงแก้รัฐธรรมนูญขอเวลาสสสวทำความเข้าใจให้ตรงกัน เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีธนาคารแห่งประเทศไทยชี้หนี้ครัวเรือนสกัดกั้นการพัฒนาของเศรษฐกิจไทยต้องเร่งแก้ไขเฉลี่ย หกหมื่นห้าพัน บาทต่อรายจาก สามหมื่นห้าพัน บาท ล่าสุด เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีลำปราสาทน้ำเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนสองตายายชาวโนนสูงโคราชเดือดร้อนอย่างหนักระดับน้ำเพิ่มสูงไหลเข้าบ้านนานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup